สวัสดีครับนักเรียนครับเรามาต่อกันนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ครูก็ได้พูดถึง ในเรื่องของจริยธรรม และการทุจริต นะครับ ไปเรียบร้อยแล้ว ใน บทเรียนนี้ในเรื่องต่อไปนี้นะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องของ ผลประโยชน์ทับซ้อน เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ยากและเป็นเรื่องใหม่ ซึ่ง คนจะเข้าใจในเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนได้ดีเนี่ยต้องมีความเข้าใจในเรื่องของ ประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมให้ให้ดีให้เข้าใจที่เราเรียนมา ถ้าเป็นในเรื่องของกฎหมายก็จะเป็นกฎหมายในเรื่องของสาขากฎหมายมหาชนนะครับมหาชน การทุจริต นะครับที่ผ่านมานะครับ การทุจริตคืออะไรก็คือการคดโกงไม่ซื่อสัตย์การกระทำที่ผิดกฎหมายเป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ ซึ่งทุกประเทศมีบทบัญญัติไว้ชัดเจนนะครับ ทั้งการกระทำและบทลงโทษว่ามีการกระทำอย่างไรที่ถือว่าทุจริต และมีบทลงโทษอย่างไรนะครับ ประเทศไทยก็เช่นกันมีประมวลกฎหมายอาญาว่าด้วยการทุจริตหรือโดยทุจริตมีการบัญญัติไว้ใน กฎหมายอาญามาตราหนึ่งวงเล็บหนึ่งนะครับ ส่วนจริยธรรมนั้น คือนะครับความสำนึก ความประพฤติที่ดีงามเพื่อเป็นประโยชน์สุขของตนเองและสังคมเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติเห็นไหมครับจริยธรรมใช้คำว่าควรปฏิบัติ ถ้าไม่ปฏิบัติได้ไหมได้ไม่ผิดกฎหมายแต่จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่มีจริยธรรม สำหรับข้าราชการเนี่ยนะครับบางทีเขาก็จะมีในเรื่องของประมวลคุณธรรมประมวลจริยธรรมนะครับ คอยกำกับในการทำงานเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการทุจริต คอร์รัปชันในวงราชการ แต่ทีนี้คอร์รัปชันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งบางประเทศก็ถือว่า เป็นเรื่อง ผิดกฎหมายบางประเทศก็ ยังไม่ถือว่า ผิดกฎหมายหรือข้อห้ามก็คือเรื่องของการมีผลประโยชน์ทับซ้อน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า conflict of interest นะครับ หรือการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม วันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปขึ้นในเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน เดี๋ยวเรามาทบทวนในเรื่องของการทุจริต ใน อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันมีรูปแบบอะไรบ้างสั้นๆเนาะเพราะเป็นเรื่องที่ที่ค่อนข้างยากเราก็ค่อยๆไปนะครับ การทุจริตเห็นไหมครับมีรูปแบบด้วยกันอยู่สามรูปแบบ ได้แก่การแบ่ง ตามผู้ที่เกี่ยวข้อง แบ่งตามกระบวนการที่ใช้และ สามแบ่งตามลักษณะรูปธรรม ในรูปแบบที่หนึ่งนะครับการทุจริตโดยข้าราชการ การทุจริตโดยราชการนี้มีสองแบบคือ ทุจริตหรือคอร์รัปชันตามน้ำ อีกแบบหนึ่งก็คือการทุจริตหรือคอร์รัปชันทวนน้ำ ตามน้ำอย่างไรตามน้ำก็อย่างเช่น เขาให้มาเราก็รับ มีคนให้ ผู้ติดต่อราชการ หรือผู้มีส่วนได้เสียในการทำสัญญา หรือทำนิติกรรมหรือทำอะไรต่างๆในเกี่ยวกับการบริการของรัฐเนี่ยนะครับเขาหยิบยื่นทรัพย์สินเงินทองให้ ก็อาจจะเรียกว่าเป็นบอกว่าสินน้ำใจบ้างค่าน้ำร้อนน้ำชาบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยนะครับ ก็รับ อันนี้เขาเรียกว่าตามน้ำ ซึ่งรับไม่ได้นะครับเป็นข้าราชการจะรับอะไรต้องมีกฎหมายให้รับ อีกแบบหนึ่งก็คือการทุจริตหรือคอร์รัปชันทวนน้ำอันนี้แหละครับเขาไม่ให้ก็เรียกรับเลยครับ เขาไม่ให้ก็เรียกรับเลย เขามาติดต่อราชการเขามาทำนิติกรรมสัญญา อะไรกับราชการเนี่ยนะครับ ก็ไม่ทำให้ ไม่อำนวยความสะดวกให้ คือเรียกรับมาก่อนถ้าไม่ได้ไม่ทำ ถ้าไม่ให้ ก็ตีความกฎหมายเข้าข้าง ตนเอง ว่าทำไม่ได้ไม่มีระเบียบให้กระทำ ถ้าจ่าย สินบนจ่ายเงินจ่ายค่าน้ำร้อนน้ำชาอะไรต่างๆผลประโยชน์ลงตัว ถึงจะทำให้อันนี้เป็นคอร์รัปชันแบบทวนน้ำครับ นะครับแล้วก็มีอีก อ่า ผู้เกี่ยวข้องอีกประเภทหนึ่งนอกจากข้าราชการก็คือการทุจริตคอร์รัปชันโดยนักการเมืองตั้งแต่ระดับท้องถิ่นยันถึงระดับประเทศ ซึ่งเราก็จะได้คุยกันต่อไปว่ามีอะไรบ้างอันนี้เราเห็นได้เยอะแยะนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับด้วยซ้ำว่าการกระทำนี้มันทุจริตหรือ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นนักการเมืองใช่ไหมครับ เขาไปมอบ เต็นท์มอบอ่างเก็บน้ำ มอบศาลาอเนกประสงค์เห็นไหมครับนักการเมืองเหล่านี้ก็จะบอกว่าเนี่ยนะเป็นงบของเขานะเขาเป็นคนเอามานะเขียนชื่อสสสจติดกันเต็มหมู่บ้านไปหมดนะครับเต็มบ้านไปหมด ถามแล้วอย่างนี้ถือว่าทุจริตไหมเดี๋ยวเราจะได้คุยกันนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะ ไม่เป็นการทุจริตก็ได้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดกันในเรื่อง เกี่ยวกับ การใช้อำนาจหน้าที่นะครับ ต่อไปนะครับสองแบ่งตามกระบวนการใช้ แบ่งตามกระบวนการใช้นั้น ได้แก่ การเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎ กติกานะครับ และก็เกิดจากการใช้อำนาจหน้าที่ แสวงหาประโยชน์นะครับเห็นไหมครับในกระบวนการใช้อันนี้สำคัญนะเดี๋ยวเราจะได้คุยกัน ใน หัวข้อต่อๆไปนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับแบ่งตามลักษณะ รูปธรรม นะครับ การทุจริตแบบนี้เป็นการแบ่งตามลักษณะรูปธรรมแบบนี้นะครับได้แก่เป็นการทุจริตคอร์รัปชันจากการ จัดหา เช่นพวกส่วนลดส่วนต่างจากการ จัดหาพัสดุ คุรุภัณฑ์ต่างๆการคอร์รัปชันจากการให้สิทธิสัมปทานอ่าเห็นไหมครับ การให้สิทธิสัมปทานหน่วยงานนี้ เอกชนบริษัทนี้มาสัมปทาน ก็ มีการ ใต้โต๊ะกันหรือให้ผลประโยชน์กันต่างๆนะครับ หรือทุจริตคอร์รัปชันจากการขายสาธารณสมบัติเห็นไหมครับ สาธารณสมบัติก็คือสมบัติส่วนรวม ก็เอาไปขาย นะครับ เช่นอะไรครับ คลื่นความถี่เห็นไหมครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่มีพวกอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือเครือข่ายต่างๆใช่ไหมครับของเหล่านี้เป็นของสาธารณะ สามารถ เอาไป เช่าสัญญาณเอาไปให้ ไปซื้อไปขาย สามารถวัด ชั่งตวงเป็นราคาเป็นมูลค่าได้ แต่เป็นสาธารณสมบัติที่มันเป็นของส่วนรวม ก็อาจจะมีการทำในรูปแบบที่ซับซ้อนนะครับทำในลักษณะของการ บริษัทนะครับที่เข้ามากระทำการในสิ่งเหล่านี้ร่วมกับใครครับร่วมกับ ข้าราชการกับนักการเมืองนะครับต่อไปครับการทุจริตคอร์รัปชันจากการกำกับดูแล ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นกันทั่วๆไป ในส่วนของข้าราชการเองเนี่ยนะครับที่เราจะเห็นได้ชัดการกำกับดูแลอย่างเช่นมีหน้าที่แต่งตั้งโยกย้ายนะครับ กำกับดูแลในเรื่องนี้เรื่องนี้ มีการซื้อขายตำแหน่ง มีการเรียกรับประโยชน์อื่นใดหรือทรัพย์สินในการให้คนนั้นเข้ามาดำรงตำแหน่งนี้ หรือการย้ายข้าราชการเป็นการคอร์รัปชันจากการกำกับดูแล เพราะตัวเองมีหน้าที่ในการกำกับดูแลนะครับ นี่ก็สรุปก็การทุจริตนะครับ แบ่งได้สามรูปแบบ หนึ่ง แบ่งตามผู้ที่เกี่ยวข้อง สอง แบ่งตามกระบวนการที่ใช้ และสาม แบ่งตามลักษณะรูปธรรมนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของถ้าเราจะกลับไปดูเมื่อกี้นะครับ สไลด์เมื่อกี้ทุจริตว่าไปแล้วนะครับ จริยธรรมนี้ก็พูดไปเยอะแล้วนะครับ คุณธรรมจริยธรรมนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปพูดถึงเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ ผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ อันนี้ตรงเป็นเรื่องระหว่างการทุจริตกับจริยธรรม เป็นเรื่องระหว่างการทุจริตกับจริยธรรมนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะมีคำพูดบอกว่าการทุจริตเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมีคำว่าการคอร์รัปชันที่เรียกว่ากินสินบาทค่าสินบน กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะครับ ท่านเป็นบิดากฎหมายไทยเนี่ย ท่านก็จะสอนลูกศิษย์ท่านว่าเองจะไปกินเหล้าเมาไม้ข้าไม่ว่าดอก แต่ขอเองอย่าไปกินสินบาทค่าสินบน เดี๋ยวนี้คำว่ากินเหล้าเมาไม้ข้าไม่ว่าดอก จะไปแต่อย่าไปกินสินบาทคาดสินบน เห็นทีจะต้องมีคำเพิ่มไปอีกมากมาย คำว่าทุจริตเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่กินสินบาทคาดสินบน การทุจริตในปัจจุบันนี้มันซับซ้อนมีวิวัฒนาการไปมากมายครับ มากมาย จนไปถึงการใช้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อแสวงหาประโยชน์ส่วนตนจากประโยชน์ส่วนรวมที่ตนมีส่วนเข้าไปดูแลอยู่ ดังนั้น สิ่งสำคัญก็คือต้องไม่ไปแสวงหาประโยชน์ ส่วน ตนจาก ประโยชน์ส่วนรวม หมายความว่าต้องแยกประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมออกจากกัน ให้ได้ให้เป็นก่อนนะครับ ถึงจะไม่เอาประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นประโยชน์ส่วนตน หรือบางทีเราเรียกว่ามันทับซ้อนกันอยู่นั่นเองนะครับ ทับซ้อนยังไงนะครับ เพื่อจะให้เข้าใจเนาะครูอยากจะให้นักเรียนเข้าไปดู แนวคิดนะครับแนวคิดเกี่ยวกับ ประโยชน์ส่วนตนนะครับและก็ประโยชน์สาธารณะอันนี้เป็นแนวคิดพื้นฐานนะครับเกี่ยวกับประโยชน์สาธารณะ รัฐเนี่ยนะครับหรือโดยองค์กรของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเป็นผู้ดูแลประโยชน์ส่วนรวมหรือประโยชน์สาธารณะ ยกตัวอย่างเช่นครูก็ได้นะครับครู ครูนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นข้าราชการในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ในองค์กรที่ครูอยู่เขาเรียกว่าโรงเรียนหรือสถานศึกษา นะครับ ในโรงเรียนนี้ก็จะมีเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ส่วนรวม เช่นตึกอาคารห้องเรียน โต๊ะเก้าอี้ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก กระดาษ อันนี้ เป็นของสาธารณะเอาไว้ใช้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเอาไว้ใช้เพื่อในการจัดการเรียนการสอนโดยมีเจ้าหน้าที่ของรัฐมีครู และบุคลากรศึกษาเนี่ยเป็นผู้ดูแล เป็นผู้ดูแล ต้องเข้าใจก่อนว่าครูเนี่ยเป็นผู้ดูแลรักษาสิ่งเหล่านี้เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์กับส่วนรวมโดยใช้ตำแหน่งหน้าที่ครูเป็นผู้ดูแลนะครับ อ่ะแต่เรากลับมาดูอีกกรณีหนึ่ง แต่ประโยชน์แต่ในกรณีที่ประโยชน์ส่วนตัวของเอกชนไม่สอดคล้องกับประโยชน์สาธารณะจะต้องให้ประโยชน์สาธารณะอยู่เหนือประโยชน์ส่วนตัวหรือของเอกชน หมายความว่าไงครับ หมายความว่าในตัวของครูเองเนี่ยตำแหน่งมันทำงานไม่ได้ตำแหน่งข้าราชการครูอย่างครูเนี่ยครู Nattapong วงศ์ทองจันทร์เนี่ยตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษเนี่ย ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษมันเดินมันเหินไปไหนไม่ได้มันจะขับเคลื่อนมันจะเดินมันจะมาสอนหนังสือต้องใช้ตัวครูต้องใช้นายณัฐพงศ์เป็นคนไปสอน โน้ตบุ๊กมาอยู่เฉยๆมันเปิดไม่ได้ มันต้องใช้นายณัฐพงศ์เปิด เปิดเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้ตำแหน่งครูคศสามเนี่ยทำงานได้ทำงานเพื่อส่วนรวม ดังนั้นทรัพย์สินที่ดูแลอยู่ที่เป็นสาธารณะเช่น คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก กระดาษ ปากกาไว้บอร์ด พวกนี้เป็นของส่วนรวม ซึ่งตำแหน่งหน้าที่ครูคศสามหรือครูชำนาญการพิเศษของนายณัฐพงศ์เนี่ยเป็นคนดูแลนะครับ เป็นคนดูแล ต้องเอามาใช้เอามาดูแลรักษาเพื่อส่วนรวมเพื่อการเรียนการสอนนักเรียนในโรงเรียนเท่านั้น ตัวนายณัฐพงศ์เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นบุคคลเป็นเอกชนเนี่ยนะครับ จะเอาไปใช้เองเพื่อประโยชน์ส่วนตนที่บ้านไม่ได้ จะเอาไปใช้เองเพื่อประโยชน์ของญาติพี่น้องก็ไม่ได้ เห็นไหมครับ แต่แต่มันมีคำว่าแต่ก็คือว่าตำแหน่งกับบุคคลเนี่ยมันไปด้วยกัน มันไปด้วยกัน มันก็อาจจะมีการมาซับซ้อนกัน อย่างนี้นะครับ ดังนั้นในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการนั้นจะมีทั้งความเป็นส่วนตนและส่วนรวมอยู่เสมอ จะงงนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยากถึงบอกว่าค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ยาก มันเป็นเรื่องประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยมันเป็นเฉพาะตัวคนเราเนี่ยเป็นเป็นเอกชน เป็นปัจเจกชน แต่ตำแหน่งหน้าที่นะเป็นเรื่องที่ไว้ใช้ส่วนรวมนะครับ ดังนั้นเมื่อตำแหน่งหน้าที่กับส่วนตัวบางทีไปเกิดการทับซ้อนกันตรงนี้ครับ ทับซ้อนกัน เราต้องเลือกประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนประโยชน์ส่วนตน อย่างไร อย่างไร เช่น ขณะที่ครูเนี่ยนะครับนายณัฐพงศ์ตำแหน่งครูคศสามเนี่ยสอนนักเรียนในห้อง ปรากฏว่าผู้ปกครองเนี่ยนะครับถูกอกถูกใจชอบใจมากสสามารถสอนลูกให้อ่าเอ็นติดเข้ามหาวิทยาลัยได้ สอบ ที แคท ได้ ก็เลยจะมอบของขวัญให้ บอกว่าเออชอบที่ครูสอนเนี่ยครับ ของขวัญที่ได้เลยนะครับ มันเกิดจากประโยชน์ส่วนรวม มันเกิดจากการสอน แต่ในขณะเดียวกันเขาให้เขาให้ตัวบุคคลครับ ดังนั้นของขวัญนนั้นควรจะเป็นของส่วนตัวหรือของส่วนรวม อันนี้ครับ ซึ่งเราจะได้เรียนกัน แล้วถามว่าครูเนี่ยสามารถรับของขวัญของฝาก จากนักเรียนหรือผู้ปกครองได้หรือไม่ อันนี้เราจะได้คุยกัน ในหัวข้อต่อไปนะครับ ดังนั้นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมหรือที่เรียกกันติดปากว่าผลประโยชน์ทับซ้อนนั้นหมายถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการใดๆตามหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนรวมแต่กลับเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียกับกิจกรรมหรือการดำเนินงาน ที่เอื้อผลประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ทำให้การใช้ตำแหน่งหน้าที่เป็นไปโดยไม่สุจริตก่อให้เกิดความเสียหายต่อภาครัฐ ครับอันนี้คือความหมายของผลประโยชน์ทับซ้อน ซึ่งก็ เพื่อความเข้าใจเขาก็เลยแบ่งให้เป็นในรูปแบบต่างๆนะครับอยู่ทั้งหมด เก้ารูปแบบ นะครับเก้ารูปแบบเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเจ็ดรูปแบบเก้าร่างนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ ขอให้แยกเพื่อความเข้าใจง่ายๆก็เป็นเป็นเก้ารูปแบบก็แล้วกันนะครับ เก้ารูปแบบมีอะไรบ้างนะครับก็ เริ่มตั้งแต่หนึ่งนะครับการรับผลประโยชน์ต่างๆนะครับที่ครูพูดเมื่อกี้ถ้าสมมุติว่า ครูสอนหนังสือนักเรียน นักเรียนสอนนักเรียนให้นักเรียนประสบความสำเร็จแล้วผู้ปกครองจะมอบผลประโยชน์ของขวัญของกำนันอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นผลประโยชน์รับได้หรือไม่นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเข้าข้อนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดรายละเอียดกันนะครับจนไปถึงข้อเก้านะครับการใช้อิทธิพลเข้าไปมีผลต่อการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐนะครับ ซึ่งในเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องค่อนข้างยาก เป็นเรื่องค่อนข้างใหม่นะครับ เราจึง จำเป็นต้องค่อยๆทำความเข้าใจกันไปเนาะ ก่อนที่จะ ขึ้นในหัวข้อเก้าหัวข้อนี้ก็อยากให้นักเรียนไปศึกษา ไปความรู้ไว้ล่วงหน้าก่อนพร้อมทั้งตัวอย่างต่างๆนะครับที่ครูได้ เอาไป บรรจุไว้ เป็นเนื้อหาใน Google Classroom เพื่อให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้น ซึ่งในสื่อพวกนี้ก็เป็นสื่อจากทาง สำนักงานปปช.เป็นผู้ผลิตร่วมกับสพท.นะครับในแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาการป้องกันการทุจริต ระดับชั้นม สี่ นะครับแล้วเราเจอกัน ครั้งหน้านะครับก็จะทำให้พวกเราได้เข้าใจในเรื่องพวกนี้ได้ยิ่งขึ้นนะครับ ก็สรุปง่ายๆ ให้อีกครั้งหนึ่งวันนี้ในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนหรือการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมนั้นมันจะต้องแยกก่อนนะครับว่า อะไรเป็นเรื่องส่วนตนอะไรเป็นเรื่องส่วนรวมถ้าแยกตรงนี้ไม่ออกมันก็ ไม่สามารถจะบอกได้ว่าขัดกันหรือทับซ้อนกันนะครับ คือจำง่ายๆว่าตำแหน่งหน้าที่นั้นของข้าราชการนั้นของนักการเมืองนั้นตำแหน่งหน้าที่นั้นเขามีไว้ใช้สำหรับส่วนรวม จะเอาไปใช้ แสวงหาประโยชน์ส่วนตนนั้นไม่ได้นะครับต้องแยกให้ออกระหว่างตำแหน่งหน้าที่กับคนธรรมดานะครับต้องแยกให้ออกระหว่าง ครู ชำนาญการพิเศษกับนายณัฐพงศ์วงศ์ทองจันทร์นะครับจะเอาไปปนกันในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อ ก่อให้เกิดการ ขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่หรือประโยชน์ส่วนรวมนั้นไม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับหวังว่านักเรียนจะไปทบทวนอยู่บ้าน หยุดเชื้อ เพื่อชาตินะครับ เรียนออนไลน์ ในห้อง Google Classroom นะครับกับครูณัฐพงศ์วงศ์ทองจันทร์ วันนี้สวัสดีครับ
เจ้า เออ